ชีวิตก่อนหน้านั้นน่ะเราเป็นคนที่บุญคือบุญไปสุดแล้วก็บาปคือบาปไปสุดเหมือนกันไปเที่ยวกลางคืนดื่มเหล้าจากคนที่ไม่เคยดื่มเหล้ามาก่อนกลายเป็นคนติดถ้าวันไหนไม่ได้ดื่มเหล้าเราต้องออกไปเที่ยว เที่ยวจนเหนื่อยละเราลองไปสุดอีกทางหนึ่งไหมพระอาจารย์ไปเดินธุดงค์ที่ไหนเราตามไปขับรถไกลแค่ไหนขึ้นป่าขึ้นเขาก็ไปอยู่ตรงนั้นเราก็ happy มากฉันแบบมีความสุขอยู่กับศีลอยู่กับธรรมเต็มที่แล้วเราคิดว่าเรารักษามันได้แต่พอเราออกมาใช้ชีวิตอยู่ในโลกความเป็นจริง มันอยู่ไม่ได้ ดิฉันพิชชาภรณ์ พิพัฒน์ชูเกียรติ ดิฉันเชื่อในพระเยซูคริสต์ สวัสดีค่ะชื่อบิวตี้พิชชาภรณ์ พิพัฒน์ชูเกียรติค่ะปัจจุบันก็เป็นเจ้าของธุรกิจค่ะนั่นก็คือร้าน wrap รถยนต์แล้วก็ car care ขายรถมือสองชื่อร้าน Seven Creation ค่ะแล้วก็มีร้านข้าวมันไก่เฮงๆปัจจุบันทำงานรับใช้ที่คริสตจักร Bright Romance ค่ะก็อยู่ในพันธกิจปกธงแล้วก็พันธกิจ Business ค่ะ ก่อนที่จะมาเชื่อพระเจ้าใช่ไหมคะคือเราเป็นคนที่เคร่งในศาสนาบ้านเรามากตามความเชื่อเพราะที่บ้านก็คือเชื่อสุดจิตสุดใจแล้วเราก็ปฏิบัติตัวแล้วก็มีสวดมนต์ก่อนนอนคือทำทุกอย่างแล้วเราก็เชื่อว่าทำบุญได้บุญทำบาปได้บาปจนเรามีความเชื่อว่าเนี่ยแหละมันคือสิ่งยึดเหนี่ยวความเชื่อของเราตั้งแต่เด็กจนโตชีวิตก่อนหน้านั้นน่ะเราเป็นคนที่เหมือนทางคู่ขนาน บุญคือบุญไปสุดแล้วก็บาปคือบาปไปสุดเหมือนกันเพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบเอ่อเข้าสังคม มันจะมีช่วงชีวิตหนึ่งจุดที่ทำให้เรารู้สึกไม่มีความสุขในชีวิตเราเลยโหยหาความสุขด้วยตัวเองโดยการที่เราไปเที่ยวกลางคืนดื่มเหล้าจากคนที่ไม่เคยดื่มเหล้ามาก่อนกลายเป็นคนติดถ้าวันไหนไม่ได้ดื่มเหล้าเราต้องออกไปเที่ยวมันอยู่บ้านไม่ได้มันหาความสุขในชีวิตไม่ได้มีช่วงหนึ่งเรารู้สึกว่าเราเราเที่ยวจนเหนื่อยละเราลองไปสุดอีกทางหนึ่งไหมมันจะมีเหมือนพระอาจารย์ที่เราเคารพรักเขาพระอาจารย์ไปเดินธุดงค์ที่ไหนเราตามไปขับรถไกลแค่ไหนขึ้นป่าขึ้นเขาก็ไปไม่มีที่นอนเราไปกางเต็นท์นอนลำบากแค่ไหนก็ไปให้สุดพอเราไปอยู่ตรงนั้นน่ะมันคือความว่างเปล่าเหมือนเราไปอยู่ในกรอบของตัวเองอยู่ตรงนั้นเราก็ happy มากฉันแบบมีความสุขฉันได้ปลดปล่อยตัวเองอยู่กับศีลอยู่กับธรรมเต็มที่แล้วเราคิดว่าเรารักษามันได้แต่พอเราออกมาใช้ชีวิตอยู่ในโลกความเป็นจริง มันอยู่ไม่ได้ เรากลับมาแล้วก็กินเหล้าเหมือนเดิมเราคิดว่าเราทำได้เรากลับทำไม่ได้ แต่พอมาถึงจุดจุดหนึ่งมันเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตคือการได้มาเจอกับผู้ชายคนหนึ่งก็คือเป็นสามีคนปัจจุบันเขาเป็นครอบครัวคริสเตียนครอบครัวเขาดูอบอุ่นมากเลยคุณพ่อคุณแม่เขาอยู่ด้วยกันดูแลกันดีดีทุกวันอาทิตย์เขาจะต้องมีวันเป็นครอบครัววันครอบครัวของเขาทุกคนจะหยุดทำงานมากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันดูแลกันแล้วเขาแสดงความรักกันชัดเจนมากเราไม่เคยแสดงความรักกันชัดเจนแบบนี้ในครอบครัวเราเลยแล้วเรารู้สึกว่าทำไมเราอยู่ท่ามกลางเขาแล้วมันรู้สึกอบอุ่นจังมันก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะเราอาจจะแบบลองเดินทางนี้ดูไหมลองเปิดใจลองเข้าโบสถ์ลองไปฟัง แต่ณวันนั้นอ่ะมันก็มีความย้อนแย้งในแบบซ้ายขวากำลังแบบทะเลาะกันอยู่ว่าความเชื่อฝั่งนี้ความเชื่อฝั่งเนี้ยมันกำลังแบบเถียงกันอยู่ว่าอันนี้ของฉันก็ดีนะอันนี้ของฉันก็ดีนะ แต่ในเวลานั้นเราก็ฟังแหละแต่เรายังไม่ได้เชื่อสุดใจ มันมีช่วงชีวิตหนึ่งที่เราต้องออกจากที่บ้านเพื่อมา สร้างตัวเองณวันที่เราออกมา เรา เหมือนปัญหามันเยอะมาก เราตัดสินใจว่าไม่เป็นไรเราจับมือกันให้แน่นๆนะไม่ว่าปัญหาจะเกิดอะไรขึ้นขอเพียงเราไม่ปล่อยมือกันแล้วเราจะแบบเริ่มใหม่ เราสู้ไปด้วยกันแล้วก็จับมือไม่ปล่อยกัน วันนั้นเราออกจากบ้าน ด้วยเงินแค่แบบ ในบัญชีนะจะมีหลักหมื่นนะ เราช่วงนั้นก็คือเหมือนเรามีเงินแล้วเราเอาไปลงทุนหลายๆอย่างพอเราไม่ได้บริหารเองเราก็โดนเอาไป ช่วงนั้นก็เลยรู้สึกว่าเออ ไม่เป็นไร เริ่มใหม่ หลังจากนั้นแฟนเขาเริ่มทำร้านแรปใหม่แล้วก็ตอนนี้ทำเป็น car care ด้วยณตอนนั้นเราก็เลย แบ่งหน้าที่กัน ในช่วงที่แฟนเราไปทำธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งเกี่ยวกับธุรกิจขายรถเขาบอกว่าให้เราทำตรงนี้ได้ไหมเราก็เลยโอเคเริ่มทำเราขายรถขายทุกอย่างเพื่อมาเริ่มทำทุกอย่างใหม่มาเช่าคอนโดอยู่ แล้วก็ไปทำงานด้วยรถไฟฟ้านะช่วงนั้นก็คือแบบต่างคนต่างทำงานแทบไม่ได้เจอกันเลยตื่นแต่เช้าไปทำงาน ในช่วงปีแรกนั้นนะก็คือเป็นครั้งที่เราได้ไปเจอกับที่ที่หนึ่งที่แบบทำให้เราได้พบพระเจ้าจริงๆตอนแรกเราเข้าไปเรางงมากเลยนะคือลัทธิอะไรหรอ <laughs> ทุกคนแบบร้องเพลงร้องไห้แล้วก็ลงไปล้มแล้วก็แบบ เฮ้ยมันคืออะไร แต่พอสุดท้ายมันโดนกับตัวเองแล้วเราก็ลงไปนั่งซุบลงกับพื้นแล้วเราก็ร้องไห้แล้วก็มีพี่ในนั้นก็บอกว่าพระเจ้าสัมผัสหัวใจของน้องเป็นยังไงบ้างมันรู้สึกเหมือนเราโดนเต็มความรัก มันรู้สึกดีแบบงงๆมันเป็นสิ่งที่อธิบายไม่ได้เราเลยรู้สึกว่าเนี่ยเหรอคือสัมผัสจากพระเจ้าเราก็เลยรู้สึกว่าโอ้ใช่พระเจ้ามีจริง และในช่วงเวลานั้นที่เราแบบเริ่มเดินกับพระเจ้ามันรู้สึกแบบมีไฟมีความรักเราก็ทำงานไปด้วยบางทีบางอย่างเราไม่ได้รู้ทั้งหมดแต่ทำไมเราถึงคิดออกนะในเรื่องนี้แล้วก็แบบ connection หรืออะไรต่างๆมันมาในแบบในช่วงเวลาเดียวกันรถเนี่ยแรปประมาณในช่วงนั้นประมาณยี่สิบกว่าคันในเดือนหนึ่งค่อนข้างเยอะมากแล้วตัวแฟนเองก็คือแบบขายรถได้แบบเดือนหนึ่งคือเยอะมากๆทำไปทำมามันแตะไปแปดหลักเลย คือมันเยอะขนาดนี้มันรู้สึกแบบพระเจ้าแบบ อวยพรเราเยอะขนาดนี้เลยเหรอแล้วพอเราทำไปสักพักอ่ะมันก็เริ่มรู้สึกแบบหลงเหลิงตัวเองแล้วคิดว่าอาจจะเป็นเพราะเราด้วยแหละจากวันนั้นก็คือทำงานวันจันทร์ถึงอาทิตย์จริงๆวันอาทิตย์ต้องไปโบสถ์ใช่ไหมคะไม่ไปวันอาทิตย์เนี่ยลูกค้ายิ่งเยอะไม่ไปใครมาตามก็ไม่ไป ณตอนนั้นน่ะเงินหลักหมื่นหลักแสนน่ะมันกลายเป็นเงินที่แบบเล็กน้อยสำหรับเราละมันออกง่ายมากอยากทำธุรกิจอยากเอาเงินไปลงทุนตรงนั้นตรงนี้โดยที่พระเจ้าไม่ได้นำเราคิดว่าธุรกิจนี้จะต้องโตจน วันหนึ่งเราโดนหลอก ในไทม์ไลน์ที่มันใกล้เคียงกัน แล้วมีจุด peak ตรงหนึ่งก็คือคนที่เราเคยทำธุรกิจกันมาแล้วมันดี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  เขามาหาที่บ้านแล้วก็บอก แฟนเราว่า เขาล้มแล้วนะ แต่เงินเราอะอยู่กับเขาเยอะมากยอดเนี่ยมันน่าจะประมาณเก้าหลัก ตอนแรกอะเรายังไม่รู้เพราะว่านะตอนนั้นเราเพิ่งท้องแล้วมีลูก สามีไม่กล้าบอก เขาขับรถกลับบ้านพร้อมน้ำตาตลอดเวลาสามเดือนนั้นเขากลับบ้านค่ำมืดมากปกติเขาไม่ใช่คนแบบนี้ เราก็เลยรู้สึกว่ามันมีปัญหาอะไรแต่ณเวลานั้นไม่กล้าถามเพราะว่าถ้าเขาพร้อมเขาจะตอบพอสามเดือนเขาแบบ เข้ามาบอกเราว่าแบบ ตรงเนี้ยเราโดนเงินไปแล้วนะเราไม่เหลือแล้วนะ เงินที่เราลงทุนไปตรงนี้ก็โดนตรงนี้ก็โดนเขาเล่าให้ฟังทุกอย่างเขาขับรถกลับมาด้วยความคิดในหัวว่าแบบ หรือฆ่าตัวตายดีไหม เราก็เลยแบบน้ำตาไหลเลยทำไมเขาถึงแบกความรู้สึกแบบนั้นได้แบบ คนเดียว คือตัวเราก็เลยแบบ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพระเจ้าจะเลี้ยงดูเรา เมื่อคนหนึ่งล้มคนหนึ่งจะต้อง stand up เราคนหนึ่งจะต้องยึดมั่นในความเชื่อให้มากกว่าเขาที่เราจะได้ support เขาหลังจากนั้นก็อธิษฐาน ได้แต่นั่งอธิษฐานทั้งน้ำตาคือเข้าใจเลยว่าหัวใจคนที่อ่อนแอ จะใกล้ชิดกับพระเจ้ามากที่สุดคือ moment ณตอนนั้น ในณวันนี้เราก็แบบได้รับการอวยพรจากพระเจ้าทวีคูณมากขึ้น จนณวันนี้เราเริ่มมีธุรกิจตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาธุรกิจเนี้ยคือมันเป็นธุรกิจที่ตอนแรกเราไม่ได้คิดถึงเลยว่าเราจะทำ แต่มันเป็นสิ่งที่แบบเอ้ยพอเราไปเจอรุ่นพี่เขาทำแล้วเรารู้สึกว่ามันต้องไปได้ดีแล้วเราก็เลยมาจับธุรกิจนี้แล้วก็พยายามคิดว่าเราจะต้องทำยังไงบ้างจนตอนนี้ภายในเจ็ดเดือนเรามีอยู่ประมาณ สิบสาขาเพิ่งเปิดสาขาที่สิบเอ็ดไม่นานมานี้ค่ะตอนนี้มีสิบเอ็ดสาขาร้านข้าวมันไก่เฮงเฮงคือร้านนี้ก็คือแบบ มันเป็นร้านที่ เราไม่ได้หวังกำไรจากลูกค้ามากมายเราแค่คิดว่าลูกค้าจะได้กินอาหารที่อร่อยแล้วก็คุ้มค่าและทุกคนสามารถซื้อได้โดยที่ราคาไม่ได้สูงเกินคือสี่สิบห้าบาทห้าสิบบาทพอเราเปิดหลายๆสาขาเนี่ยธุรกิจมันจะโตก็เดือนหนึ่งอะทุกสาขาได้ยอดประมาณสามล้านกว่าบาทต่อเดือนแล้วก็ภายในปีนี้เราแผนที่จะเปิดอีกที่เชียงใหม่อีกห้าสาขาแล้วก็ที่ในกรุงเทพอะอีกสิบสาขาถ้าทั่วประเทศอะอยากจะให้ได้ประมาณห้าสิบสาขาก็ คือเป้าหมายของเราแล้ว ทุกอย่างคือการเรียนรู้ใหม่หมดเลย ธุรกิจอาหารเป็นธุรกิจที่มันใหม่มากสำหรับเรา พระเจ้าส่ง partner ที่เขาดี ที่เขาสามารถทำอาหารได้ดี แล้วควบคุมคุณภาพของอาหาร เขามีความรู้ด้านอาหาร แต่เรามีความรู้ด้านธุรกิจ ก็เลยมารวมกัน มันก็เลยสามารถทำได้ และด้วยความที่ตอนนี้เราก็มีพี่น้องคริสเตียนที่เข้ามาร่วมธุรกิจด้วย ซึ่งเราก็มั่นใจว่าพระเจ้าจะอวยพรธุรกิจนี้ของเรา ถ้าเขาไม่ได้ล้มเลยอ่ะเขาจะไม่รู้ว่ามันเจ็บ และถ้าเราไปยืนแค่บอกว่าเดี๋ยวล้มแล้วเจ็บนะลูก เขาจะไม่เชื่อเรา แล้วเพราะฉะนั้นพระเจ้าเลยปล่อยให้เราล้มบ้าง เพื่อที่เราจะได้รู้ว่า อ๋อ ล้มแบบนี้มันเจ็บนะ และพระเจ้าก็จะได้สอนเราได้ พระเจ้าไม่ได้เป็นคนทำให้เราล้ม แต่สิ่งที่ทำคือความบาปของเราเอง ตัวเราเองที่เป็นคนทำบาป แล้วเราก็ล้มเอง เราสะดุดความบาปของเราเอง แค่พระเจ้าบอกว่าปล่อยให้เขาล้มได้ เดี๋ยวเราจะดึงเขาขึ้นมา คือความรักของพระเจ้ามันโอบอุ้มเราขึ้นมาอยู่แล้ว พระเจ้าแค่มองดูแล้วรอสอนเรา ถ้าใครกำลังต้องการกำลังใจหรือว่ากำลังแสวงหาบางสิ่งในชีวิต ที่เข้ามาเติมเต็มความสุข หรือว่าคนที่รู้ว่าบาปแต่คุณยังเลิกไม่ได้ หรือว่าคนที่ทำบาปไปแล้ว แล้วรู้สึกไม่ให้อภัยตัวเอง อยากจะให้คุณลองเปิดใจให้พระเจ้าดูนะคะ ว่าพระเจ้าอ่ะจะทำงานผ่านชีวิตคุณยังไง คุณอาจจะเห็นเรื่องราวผ่านคำพยานของบิวก็ได้ แล้วคุณลองกลับไปทบทวนดู แล้วลองเปิดใจให้พระเจ้าค่ะ ว่าพระเจ้าเป็นจริงในชีวิตคุณได้ และพระเจ้าจะมีความรักและเติมเต็มสันติสุขให้กับคุณแน่นอนค่ะ